จากกลุ่ม 16 โรงเรียนผู้นำ ICT โรงเรียนในฝัน สู่ 26 โรงเรียนผู้นำ ICT โรงเรียนในฝัน และกลุ่มโรงเรียนผู้นำ 46 ICT โรงเรียนในฝันและเครือข่าย กว่า 2 ทศวรรษแห่งความก้าวหน้าและความสำเร็จ บัดนี้ขอนำทุกท่านเข้าสู่พิธีเปิดมหกรรมวิชาการ กลุ่มโรงเรียนผู้นำ 46 ICT และเครือข่าย ณ จังหวัดตราดครับ 46 ICT เทคโนโลยีล้ำสมัย ผู้นำปัญญาประดิษฐ์ AI สู่นวัตกรรมแห่งอนาคต
Five, 4, 3, 2, 1.
และที่ทุกท่านได้เห็นอยู่นะคะทางด้านหน้าค่ะ จะเห็นว่าจะมีน้องอโวคาโดนะคะ ซึ่งจะเดินอยู่ทางด้านหน้า บริเวณเวทีเลยค่ะ น้องอโวคาโดนี้นะคะ สามารถที่จะเดินได้และรับฟังคำสั่งได้ค่ะ สามารถที่จะพูดภาษาอังกฤษได้ค่ะ และสามารถทำงานแทนท่านรปภ.ได้ด้วย และยังสามารถเป็นกล้องวงจรปิดจากหางโจวค่ะ
ขณะนี้นะครับพิธีเปิดมหกรรม 46 ICT ได้เปิดขึ้นอย่างเป็นทางการเรียบร้อยครับ ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณครับ ครับในโอกาสนี้ขอขอบพระคุณท่านประธานในพิธีครับ ท่าน ณัฐพงษ์สงวนจิตนะครับ ท่านดร.วิเชียรสมเจริญเป็นอย่างสูงนะครับ แล้วก็ท่านผู้อำนวยการทุกท่านครับ ขอกราบขอบพระคุณครับ